เปิดแทงส่วนมากบางคนคนที่ไม่รู้นะ จะมองแผลเปิดแทงว่ามึงจะไปเปิดจังหวะไหนว่าคนนั่งดูทั้งวงอะไรแบบนี้มันแข็งแล้วอ่ามันเริ่มกดฝาแล้วเอามือกดฝาหน่อยอ่ากดกดแรงๆเลยนะอ่า ปึ๊บโอเค เจ้าไอ้ตัวสี่สองตัวห้าสองมาเข้าไอ้นี่ตัวเดียวเลยนะ มาเข้าเต็งห้าตัวเดียวเลยนะโต๊ะห้าสี่เลยนะโต๊ะห้าสี่เอี่ยวเลยนะเปิดมานะ
อ่า โอ้โห
เห็นไหม
ห้าสี่เอียว
เออคนเดินเล่นมาพกปืนสี่ห้ากระบอกมีลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังเราจะไปเล่นกับเขาแบบนั้นเราก็ไม่ใช่
เออพี่บอยผมเข้าไปดูในเพจช่างบอยอ่ะพอดีมีคนถามมาว่าสมัยก่อนที่พี่เดินสายเล่นน่ะพี่เล่นแผลอะไรเป็นส่วนใหญ่
เล่นเล่นอะไรไพ่หรือไฮโล
เล่นไฮโลน่ะ
อ๋อถ้าเกิดไฮโลพี่เล่นเปิดแปะเสียบสามแผลเปิดแปะเสียบแล้วก็จะมีน้ำยานิดหน่อยเป็นองค์ประกอบ
อ๋อ เปิดแทงอีแปะเข็มเสียบ
อ่า ใช่เปิดแทงตัวแปะเข็มเสียบ
อย่างเข็มเสียบเนี่ยเราจะเราเล่นได้ทุกวงไหมพี่
เล่นเล่นไม่ได้ทุกวงตัวนี้สำคัญมากเลยบางคนเอาไปเล่นอ่าเห็นบางคนมีทักมานะบางคนคอมเมนต์มาไปเล่นแบบนี้แถวบ้านกูว่าโดนตีนดิอะไรแบบเนี้ยเขาจะ
อ่า อ่า
มีพวกนักเลงทรงนี้เขาจะมาพิมพ์ เรื่อยเห็น แต่ทีเนี้ยเวลาเราไปเล่นเนี่ยเราไม่ใช่ว่าจะไปเล่นมั่วซั่ว
อ๋อ
อ่าเราไปเล่นเฉพาะคนที่เราจะไปเล่นได้ไม่ใช่ว่านั่ง เล่นแบบนี้นักเลงเอ่อคนเดินเล่นมาพกปืนสี่ห้ากระบอกมีลูกน้องล้อมหน้าล้อมหลังเราจะไปเล่นกับเขาแบบนั้นเราก็ไม่ใช่เราก็ไม่เล่นกับคนแบบนั้นเราไปเล่นกับหมูหมูแบบเนี้ย
อ๋อ อย่างบอลอย่างเงี้ย
บ่อนแบบนี้เล่นไม่ได้เลยเพราะคนที่เปิดบ่อนได้เขาต้องมีความรู้
อ๋อ อ๋อ
ความรู้เรื่องการพนันเขาถึงกล้าเปิดบ่อน แต่ทีนี้
ครับ
ถ้าเกิดไปเล่นกับพวกหมูหมูพวก แบบนี้
คือสรุปทั้งหมดทั้งมวลจะเล่นกับใครก็ช่าง
เราต้องดูหน้าเสือก่อนดู
ต้อง ต้องประเมินเจ้ามือ
อ่าต้องประเมินเจ้ามือก่อนเหมือนเล่นเข็มเสียบเนี่ยอ่ะลองลองเขย่าดูเดี๋ยวพี่เล่นให้ดู
อ่าอ่าอย่างเข็มเสียบเล่นไงพี่
อ่าเหมือนเข็มเสียบเนี่ยพอเข้าไปถึงปุ๊บใช่ไหมอ่าพี่ก็จะเข้าไปเทก่อนเข้าไปเทประมาณครึ่งชั่วโมง
อ่า
อ่าเข้าไปแยบเสียบเทไปเลยโอ้โหตอนนี้เจ้ามือชอบเต็งตามพาปากเราเล่นเรายังไม่รู้หรอกว่าไฮโลออกอะไรก็เต็งตามพาปากไปมั่วๆอ่ะแบบนี้ถูกเราก็ไม่ต้องแล้ว
อ่า เปิบ
ไม่ต้องเสียบสมมุติว่าเราเล่นไปสักชั่วโมงนึงมันถูกเอาถูกเอาเราก็ไม่ต้องเสียบแต่ถ้ามันผิดล่ะถ้ามันไม่ถูกมันกินเราล่ะขึ้นห้าหกสูงแบบนี้เราก็ต้องเริ่มออกอาวุธแล้วในเข็มเสียบพวกพี่ก็จะเล่นประมาณนี้
อ่า เจ้ามือเขย่า
อ่าพอเจ้ามือเขย่ามาปุ๊บพวกพี่จะเข้าไปสองคนอ่าเข้าไปสองคนคนหนึ่งจะเป็นคนดูจออ่าคนดูจอแบบนี้แล้วเจ้ามือเราก็จะเข้าไปเสียบจังหวะเสียบเราก็จะมีการโยกหน้าเสือนิดหน่อยเออ อ่าเจ้ามือคัดอะไรมาตาเนี้ยแบบเนี้ยอ่าเจ้ามือคัดอะไรมาตาเนี้ยอ่าแบบนี้เรา
อ่า
อ่าตานี้เราก็เล่นห้าสามไปยาวๆเลยตานี้กะว่าคอหักเลยเจ้ามือเพราะกินเราไปหลายเปิดแล้ว
อ๋อ ห้าสาม
อ่าตานี้กะว่าคอคอหักเลยเปิดมาก็จะเป็นห้าสามเลย
อ่า โอ้สองตัวตรงเลยนี่หว่าโต๊ดได้เลย
อ่าแบบนี้ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้
อ่าอย่างแล้วอย่างเข็มเสียบแล้วเปิดแทงเหรอพี่พอเผลอแผลเปิดแทงเนี่ยผมเห็นคนเล่นสวยน้อยมากๆนะ
เปิดแทงส่วนมากบางคนคนที่ไม่รู้นะจะมองแผลเปิดแทงว่ามึงจะไปเปิดจังหวะไหนว่าคนนั่งดูทั้งวงอะไรแบบนี้
เออ
การเปิดแทงมันก็จะมีตัวคนของเราเข้าไปนั่งบังให้มีคนจีบหน้าเสือเขาเรียกคนจีบหน้าเสือ
มันอย่างอย่างถ้าเกิดเปิดหยาบๆแบบคนไม่เป็นเลยก็เปิดกันไง
เปิดจับหยาบก็จะเปิดแบบ
อ่า
แบบเนี้ยก็โดนสิครับแบบนี้ก็หงายท้องหงายไส้หรือบางคนก็จะเปิดแบบนี้เปิดให้เพื่อนดูเอานะแบบนี้
อ่า
อ่าแต่คนที่มาเขาเปิดจริงเขาจะเปิดอีกทรงหนึ่งอ่ะเขย่าดูเดี๋ยวพี่เปิดให้ดู
อ่า อ่า
อืมมันจะมีคำพูดคำจาหรอกพวกไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยมันจะมีคำพูดคำจาหรอกว่า
ไอ้เนี่ย ไอ้เนี่ยมันจะมีคำพูดคำจาหรอกว่า
เออ เจ้ามือชอบอะไรอะไรแบบนี้จะชวนเจ้ามือคุยประมาณนี้อันนี้ก็เต็งหกโต๊ะถูกสูงแบบนี้เล่นยาวๆเลย
เต็งหกต้นหกสูงไหนดูดิ
อ่ะอันนี้เปิดแล้วนะอันนี้เปิดแล้ว
ไหน
น่ะหกสองเมตรเห็นไหม
เอ้ย
อ่ะลองเขย่าอีกทีนึง
พี่เปิดแล้วเหรอเมื่อกี้
เปิดแล้วเปิดแล้วอันนี้
ผมนึกว่าพี่เทเฉยๆเดี๋ยวขอดูอีกที
อืม อ่าเนี่ย อ่าพอเขย่ามาแบบนี้ใช่ไหม เผื่อเจ้ามือมันมันแข็งแล้วอ่ามันเริ่มกดฝาแล้วเอามือกดฝาหน่อยอ่ากดกดแรงๆเลยนะอ่า ปึ๊บโอเค ใช่ไหมโอเคแบบนี้เอ้ยเจ้าเราก็แทงหน้าเสือก็ก็แก๊กไป เจ้าไอ้ตัวสี่สองตัวห้าสองมาเข้าไอ้นี่ตัวเดียวเลยนะ มาเข้าเต็งห้าตัวเดียวเลยนะโต๊ะห้าสี่เลยนะโต๊ะห้าสี่เอี่ยวเลยนะเปิดมานะ
อ่า โอ้โห
เห็นไหม
ห้าสี่เอียว
เออแล้วโต๊ะห้าสี่เอี่ยวสามตัวตรงใช่มันก็เปิดประมาณนี้เลย
พี่เปิดแล้วเหรอเมื่อกี้
อ่าเวลาเปิด
สามตัวเลยเหรอพี่
เล่นมาแล้วแต่จังหวะบางทีสองตัวตรงสามตัวตรงบางทีตัวเดียวเราก็ต้องแทง
โอ้โห
อ่าฝานี่ก็ฝาวัดดวงปกตินะไม่ใช่ฝางานนะ
แค่ ไหน ไม่ใช่ฝา
อืม อืม
อะไรใช่ไหม
ลูกก็ลูกปกติ คือเราไปเล่นถ้วยฝาใครก็ได้อันนี้เขาเรียกแผลเปิดแทงแต่
ขนาด
ถ้าเกิดเข้าไปในกล้องกอกล้องช้าๆก็อาจจะรู้
เนี่ยขนาดเปิดมาแค่เนี้ยให้ให้ดูเนี่ยจะแทงได้ไหมสามตัวตรงเมื่อกี้
อืม
แวบแวบเดียวเลยนะ
บางที